เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ฉันว่าจะอยู่เล่น airdrop ไม่สามทุ่มก็เที่ยงคืนก่อนแล้วค่อยสับกับพี่สิบทิศ
สลับอะไร
จะไปไหนจะไปไหนติดแฟนนะมึงนี่
เห็นไหมล่ะเห็นอยู่ไหมล่ะ
เพอเจอมาโคตร
โอ้
เสียง
ไหนๆก็
เจาะเจาะคอ
แค่ drop ห้านาทีแล้วก็กลับไป call กันใหม่ไปหากันไม่เห็นเป็นไรเลย
คนไหนอะ
ฮะ อะไรเหรอ
คนไหน
เราจะไปรู้ไหมอ้าว
นั่นแหละไม่รู้ว่าแปลว่าไม่มี
แต่มีเฟซอยู่นะ
ไม่รู้แสดงว่าหมก
ซีอ่ะ
ไม่มี
อ๋อมันไม่ใช่เหรอ
อ่าครับอ่าไม่เป็นไรวะ
อุตส่าห์ add ไป
นักเลงยังอ่ะ
ชื่อจารุวรรณนะ
เออนักเลงยังอยู่นี่
เออพี่พีทอ่ะ
เมื่อกี้มีเรื่องว่ะ
กับแฟนพี่พีทอะ
ปลาตัดหน้า
ไอ้หนน add ไปคือไอ้หนนอยากรู้เว้ย มันไม่ได้อยาก add แบบอะไรหรอกมันแบบอยากรู้อยากเห็น
พี่พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีอยากสอบถามว่าพี่สอบว่างซ้อมไหมครับช่วงห้าทุ่ม
วันนี้เหรอครับ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ไม่วันนี้ไม่ว่างเลยครับ
บอส บอสอะไรครับบอสเคเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์เซต้าก็ได้หลุย
ได้ครับพี่เบอร์พี่เบอร์อะไรครับ
ถ้าว่างเดี๋ยว
เจ็ดสี่ศูนย์สามหนึ่งครับ
เจ็ดสี่ศูนย์สามหนึ่ง
เออบอสผมอยากคุยเรื่องไอ้นี่ว่ะ
ขึ้นละขึ้นละ
ถ้าสมมุติเราจะมี story อ่ะ
ใครวะ
ล่วงหน้าได้ปะบอสเนี่ย
ซ้อมไม่ได้เพราะว่าติดที่เคเคต้องซ้อม
บัตรตกปลา
เราซ้อมพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
กันอะ
พรุ่งนี้
ก็แบบถ้าสมมติมีรี่ใช่ไหม
แต่ แต่ที่นี่เราไอ้นี่แล้วไงเรา
มีรี่
พักซ้อมแล้วไง
เจงกันนะ
เอาเหรอ
นั่นความเสี่ยงวะแล้วความเสี่ยงเลยอย่างนั้นน่ะทำไม่ได้หรอก
เออ กูยังไม่ได้จ่ายตังค์แก๊งเลยดีกว่า
ตังค์ไม่มีจ่าย
แค่กูขาดอีกหกแสนเนี่ยไอ้ใช่
ถ้าเราไม่ทำตัวเสียมถ้าเราไม่ทำตัวเสียม
โอ้อย่างนั้นอย่างนั้นกูก็ไม่มีรีเดือน
ทำตัวให้มันน่ารักน่ารักกันละกันขอโทษ
ไม่ได้คุยเช้าติ้ง
อย่างนั้น
กันเหรอ
กูไม่มีรีเดือนนึงอ่ะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เก้าสิบเมื่อกี้เคยเก้าสิบที่จะไปเปิดเขา
งดแหลมทุกกรณี
ขนาดที่ตกปลา
ลุงดูเซต้าดิลุง
งดแหลมแล้วไปทางคมได้ไหม
ขนาดที่ตก
โง่ไงไอ้ยี่นี่มันโง่อยู่แล้ว
กูซื้อมาไอ้แก่สภาพ
แก่
ลุงใส่รองเท้าหน่อย
เอ้ยซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
ไม่ก็ทำเก็บตู้ไงเก็บตู้ก็ได้
หน้าแก่
เดี๋ยวเอ็นดีอาจะมาซ้อนนะ
ไม่ไม่ไปเปิดก๊อตเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค้ำให้เดี๋ยวให้ไม้อะค้ำให้ไม้ค้ำได้อยู่
จริงจริง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้ไม้
ยังไหวเขาอยู่ยังไหว
มี
ช่วงโมเล็กอะถือไม้กันหน่อยนะเว้ย
มีกู้นะละไม้ครับ
มาเชมันลายบั๊กเปล่าวะ มันเหลือง
สงสัยอย่าสงสัยอย่าสงสัยอย่าสงสัย
กันด้วยนะ
อย่าสงสัย
มาเชไล
ขอรองเท้ากันหน่อยลุงเซต้ามันมองไม่ออก
เดี๋ยวเขาจะไปชนกันก่อนหรือเปล่าให้เขาไปชนก่อนก็ได้นะ
ไม่น่าจะชนเราดูละเพราะเมื่อวานเขาชนกันไปแล้วแล้วมันไม่ work ไง
ชนกันเองแล้ววันนี้เขาชนเรา
เฮ้ยขึ้นหน้าดีๆขึ้นหน้าน้อย
มาเล่นดิมาเล่นดิ
เจ็ดวิเจ็ดวิ
เอ็มดีน่าจะรอน่าจะรอ
มาอย่าไปยืนหลัง
สาม
มาหลังมันไปข้างในแล้วนะ
เข้า
ตายได้สองได้สอง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน
เฮ้ยไอเลี้ยวตายชุบไปเลี้ยวหน่อย
กูวิ่งกูวิ่งไปกดคลิกขวาแต่กูโดนแทงทะลุแต่กูโดนกูโดนแทงเป็นเกาะแตก
ไปดูชมหน่อยไปดูชมหน่อยเล่นไปดูชมหน่อย
โดนแทงเป็นท่าเกาะแตก
เล่นเพื่อนพีเล่นไปดูชุบดิ เล่นเพื่อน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 ไว้
โดนแทงเป็นท่าเกาะแตกได้ไงวะเฮีย พี่พี่พี่ผมมา เบิร์เลย
ไปเลยไปเลยไปเลยตายแล้วขึ้นมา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 
เรียกกันผมหน่อยพี่
งงว่ะ
ไปชุบไป
ตายพี่ตายนะตายนะตายนะ
เพื่อนนอนตาย
โทษโทษโทษ
เอ้ยชุบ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 จะกือแล้ว
สวย เอ้ยเล่นตรงท่อ
เฮ้ยเอ้ยเห็นเพื่อนตาย
เฮ้ยตายตายตายเพื่อนตายเยอะตายเยอะ
เอา เอาพี่ลอมไปชุบเลย
เฮ้ยโดนเอ็นดีตอน
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
พี่โบรอแป๊บนึงพี่โบ
อุ้ยพี่มาโคตร
เกิดเกิดเกิด
พี่มาโคตร พี่มาโคตร ใจเย็น ใจเย็นเฮ้ยไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ครบตรงนี้ดิมาครบตรงนี้ดิมาครบตรงนี้
มาเติมตรงกลางมาเติมตรงกลางมาเติมตรงกลางชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
รีบไปเล่นรีบไปเล่น
ไอ้เหี้ยลำชิบหายลำไม่เท่าไหร่ลำลำไม่เท่าไหร่แทงกูไม่หยุดไอ้เหี้ย
ไปไปรีเพื่อนต่อบ
นท่อบนท่อบนท่อตัวชุบบนท่อตัวชุบบนท่
บนท่อเยอะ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 
ไอ้เหี้ย
กระจายนะเรากระจายนะ
ลำไม่เท่าไหร่แต่แทงกูไม่หยุด
เขาจะตื่นมาบนท่อนะเห็นบ้าบนท่อ
ตอนนี้กันหน่อยกันหน่อย
เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นดูเพื่อนดู
ผมหน่อยผมหน่อยผมหน่อยชุบชุบ
เลิกเลิกแทงกูได้แล้วไอ้เหี้ย
เขาชุบเขาชุบนอกวงเห็นปะ
มีชุบเพื่อนชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน
เห็นปะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ครบครบด้วยครบด้วย
จะคืนแล้วใจเย็นๆใจเย็นจะคืนแล้วจะคืนแล้วใจเย็นใจเย็น
ได้ได้ได้ ยืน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 
ถีบดิถีบดิ
คนเดียวแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันคุยกันดี
เบิร์ดได้ เออไอ้เหี้ยเล่น airdrop แล้วแม่งภาพไม่ตรงไอ้เหี้ยเพื่อนจะก็เข้าใจแหละว่าเพื่อนจะ cover ให้กูน่ะไอ้เหี้ยแต่ภาพเพื่อนแม่งลำชิบหายเลยแล้วแล้วคือภาพพี่มาโคตรแทงโคตรเหี้ยคือแทงเขานะแต่หน้ามองกูไม่หยุดเข้าใจปะแล้วแล้วแล้วกูฟาดไม่ได้อะแล้วแล้วกูก็ออกไม่ได้เพราะกูโดนแทงด้วยอะ
เก้าโมงเดือน
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะฟาดก็ไม่ได้เพราะหน้าพี่มาโคตรแม่งหันมาทางผมอะโคตรเหี้ยเลยอะ
ลุงช่วยร้อยนี่
กูกูจะฟาดก็ฟาดไม่ได้อะ
ไม่มีปัญหาพี่ร้อย M อะ
เย้ตกปลาให้หนูหน่อย
ผมตกปลายี่สิบสี่อยู่แล้ว
เอ้ย
ใครอะ
เขาอยู่อยู่เด้อให้เกียรติเขาหน่อย
เออ
ลืมขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยลำชิบหาย
เอ้ยเออเออลืมเช็คชื่อแล้วก็ส่งเงินด้วย
ไอ้ warp ออกทีน่าเรานี้พี่หนนปรับเลยพี่ถ้า warp ออกอ่ะ
มันต้องปรับจริงๆละ
ที่ผ่านมานี่ปรับไม่จริงเหรอ
อนุโลมมาโดยตลอดแต่ไหมเด็ดพี่หรือเด็ดพี่ปรับแล้วเข้าตัวเองน่ะไม่เห็นเงินมาถึงหนนเลย
อมร้อยเหรอพี่เอามาส่งเงินแก๊งได้พอดีเลยพี่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จบแล้วมั้งเนี่ย story
มาแยกหน่อยแยกหน่อย
ไปชุบเลย
ทำไมอ่ะ
เช็คชื่อก่อน
รอ run เซิร์ฟปะเนี่ย
เอออยากเล่นโปเกมอนว่ะ
ที่ที่ฉันจ่ายที่เธอทวงครั้งที่แล้ว
ผมมีเอดมินโตนะตอนนี้เอดมินโต
ของอาทิตย์ที่แล้ว
รันรันอะไรวะพี่
รันอันเทิร์นอันเทิร์น
ลิฟลิฟลิฟ
อันเทิร์น
ไม่ถาม
แนว survival survival
เนี่ยกลุ่มนั้นทำไมมันเยอะจังอ่ะ
พี่รีบเข้ามาอยู่สามพี่หนน
อาทิตย์ที่แล้วทีนี้เธอยังไม่จ่าย
อ้าวกลุ่มเราครบนี่หว่า
ขาดสองประวัติศาสตร์ขาดสอง
เรา
จ่ายเงินแก๊งด้วย
น้องกระเป๋าเลย
พี่นาว
สี่สองเจ็ด
พี่นาว run ยังไงพี่นาว อันเทิร์นน่าจะนี้อยู่